สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เดี๋ยวผมเช็ดกล้องแป๊บเดียว เป็นอุปคุตอยู่ในเลี่ยมเก่านะพี่ อุปคุตเขมรนะครับ พี่ดูเนื้อหา แท้ดูง่ายนะครับ องค์นี้ขอสองพันสี่ครับ ต่อไปครับเป็นปู่ทวด พี่ดูด้านหลังเป็นแองนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านดูบัวก่อน พี่ดูดินเบ้าในซอกครับ พี่ดูรอยตะไบเกินไปหมดเลยครับ พี่ดูด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ พี่ดูเป็นแอ่งครับ ช่อด้านล่างนะครับ บัวหน้าตาอะไรคมนะครับ องค์นี้ขอสองพันหกครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดองค์นี้เป็นเฉลิมพลนะพี่ ตัวต่อกันจะลางไปหมดแล้วนะครับ แล้วพี่ดูพระเก่า พระเก่าดูง่ายนะครับ พี่ดูรอยช่อด้านล่างนะครับ เม็ดเดือด นั่นพี่ตัวตอกเฉลิมพลลางไปหมดแล้ว รอยตะไบก็กลืนไปหมดแล้วนะพี่ องค์นี้ขอสองพันสองครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดวัดเอี่ยมวรนุชปีศูนย์หกนะพี่ เป็นปีศูนย์หกนะครับ วัดเอี่ยมวรนุชองค์นี้ผิวไม่เปิดเลยนะครับ พี่ดูความคมครับ ดูรอยปั๊มครับ พิธีดีนะครับวัดเอี่ยมวรนุชปีศูนย์หกเนี่ยครับ แล้วพี่ดูด้านหลังแท้ดูง่ายนะครับ พี่ดูคีบปิ้นครับ องค์นี้ขอสองพันหนึ่งร้อยครับ เป็นวัดเอี่ยมวรนุชปีศูนย์หกนะพี่ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ดูดินเบ้า พี่เห็นดินเบ้าในซอกไหมครับ รอยเก็บตะไบครับ คือเรารอยตะไบนี่คือจะตะไบไปทางไหนคือเราชี้แท้เก๊ไม่ได้นะพี่ คือบางทีช่างแต่ละคนคือถนัดซ้ายถนัดขวาครับถ้าเราเอา รอยตะไบเป็น กะเกณฑ์ว่าต้องตะไบทางนี้ถึงถึงแท้ไม่ได้นะครับ คือถ้าเราดูดูความเก่าดูรอยตะไบถ้ารอยตะไบกลืนไหมครับพี่ นั่นเป็นไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่แท้ แล้วพี่ดูความเก่าดูเนื้อแห้งครับ แล้วพี่ดูธรรมชาติของพระเก่าครับ ที่เซียนเซียนใหญ่ก็พูดว่าอะไรรอยตะไบต้องไปทางนี้อย่างเดียวถ้าผิดทางคือเก๊นั้นไม่ไม่ใช่เลยนะครับเป็นไปไม่ได้ครับ องค์นี้ขอ สองพันห้าร้อย ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดน่าจะเป็นปีศูนย์หกนะพี่ ถ้ามีหูในตัวอย่างนี้ครับ แล้วพี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ อาจจะผ่านการใช้มาสักนิดนะครับ มีหูนะครับ พี่ดูรอยปั๊มดูหน้าดูตาท่านครับ แล้วพี่ดูด้านหลังคีบปิ้นครับ พี่ดูหูเหรียญครับ รอยปั๊มรอยกระแทกชัดเจนนะครับ เป็นปีศูนย์หกนะครับ องค์นี้ก็สองพันสี่ครับ ต่อไปครับ เป็นระฆังหลังหลังค้อนนะพี่ พี่ดูเนื้อหาก่อนนะครับ พี่ดูดินเบ้าครับ รอยตะไบกลืนไปหมดแล้วนะพี่ รอยประกบชัดเจนนะครับ ช่ออยู่ด้านล่างครับ แล้วข้างหลังค้อนขอพันแปดครับ ต่อไปครับเป็นปู่ทวดเตารีด องค์นี้เป็นบล็อกเมฆพัดนะครับ แต่ว่าเป็นเนื้อทองผสมนะพี่ แล้วพี่ดูเม็ดเดือด แท้ดูง่ายนะครับ พี่ดูข้ามน้ำทองยังอยู่เลยนะครับ เก็บตะไบสวยนะองค์นี้ พี่ดูรอยช่อ องค์นี้ขอสองพันเก้าครับ ต่อไปครับ เป็นปั๊มซ้ำครับพี่ แล้วพี่ดูเนื้อหาดูดินเบ้าครับ พี่ดูรอยปั๊มก่อนนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อหาครับ พี่ดูดินเบ้าครับรอยปั๊มเนื้อหา ด้านหลังนี่ผมว่าไม่ใช่รอยตะไบนะพี่ คือเหมือนเขาเอา ไม้กระดานนะครับมาทับอ่ะผมว่านะ เพราะนี่ถ้ารอยตะไบคือจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ แต่นี่คือเหมือนไม้กระดานมาทับครับ แล้วพี่ดูรอยช่อด้านล่างนะ พี่เห็นรอยปั๊มได้ไหมนั่นพี่เห็นรอยช่อไหม รอยปั๊มครับ นี่รอยช่อนะ สองขีดด้านล่างครับ แล้วเนื้อสวยนะครับเนื้อ คือเนื้อแท้ดูง่ายครับ พี่ดูรอยปั๊มรอยกระแทกครับ ความคมครับ องค์นี้ขอสองพันห้า ต่อไปครับ เป็นปั๊มซ้ำพิมพ์กลางนะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ดูรอยปั๊มครับ ดูด้านหลังรอยตะไบกลืนไปหมดแล้วนะพี่ ช่อด้านล่างครับ พี่เห็นรอยช่อไหมนั่น ชัดเจนนะครับ องค์นี้ขอสองพันห้าเหมือนกันครับ ต่อไปครับ เป็นเตารีดครับพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ องค์นี้น่าจะรอวัด อาจารย์ทิมรอเองนะครับเนี่ย ผมว่านะ ถ้าเป็นเนื้อเหลืองแบบนี้ แล้วพี่ดูหน้าดูตาท่านครับ คือปู่ทวดเตารีดปีศูนย์ห้ามีหลายพิมพ์หลายบล็อกนะครับ พิมพ์ A ก็มีหลายพิมพ์นะครับ คือเรากะเกณฑ์ว่า พิมพ์นี้ต้องแท้ครับ แล้วอีกพิมพ์นึงคือต้องเกครับ ถ้าพวกพี่ไม่ศึกษากันจริงๆ คือพวกพี่ตีเก แท้ไม่ได้นะครับ คือต้องศึกษาจริงๆ แล้วพี่ ไอ้ดูความเก่าครับ ถ้าสมมุติองค์นี้เก่าพี่ตีเกไม่ได้นะครับ คือสมมุติผมดูพระนะครับ นี่ผมไม่ได้สอนคือผมบอก สมมุติถ้าผมดูพระผมเห็น หน้าแปลกๆแต่ว่าเนื้อเก่าอ่ะ ผมเอาเอาเอามาหมดนะครับ เพราะคือผมจะเอามาศึกษาว่า แล้วก็ไปหาในประวัติว่า องค์นี้เขามีการจัดสร้างหรือเปล่าว่าเขาจัดสร้างที่ไหนมีกี่พิมพ์กี่บล็อกอะไรครับ คือที่ผมเอามาพูดได้เพราะผมศึกษามาอย่างดีครับ แล้วกว่าจะผมกว่าผมจะมาถึงนี่ก็ เยอะ ผมว่าโดนมาเยอะเหมือนกันครับ องค์นี้รอยแทงแทงบุ้งมานะ พี่ดูรอยต่อไปครับ แล้วพี่ดูเนื้อโลหะ แท้ดูง่ายนะพี่ องค์นี้ขอสองพันห้า ต่อไปครับ เป็นอุปคุตนะครับ แต่ว่าพี่ดูรอยเขาถักเชือกมานะครับ แล้ว ไม่ใช่รอยเขาถักลวดครับ แล้วเขาลวดออกน่าจะนะครับ พี่ดูเนื้อหา อุปคุตหุ้มลูกครับ หรือว่าถือบัวครับ แล้วพี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ พี่ดูรอยสนิมครับ ก้นเป็นเลขหนึ่งนะครับ อุปคุตนี่ขอสองพันสี่ครับ ต่อไปครับ เป็นหลังหนังสือนะพี่ พี่ดูองค์นี้ครับ พี่ดูเซียนวิ่งครับ พี่ดูรอยปั๊ม พี่รอยปั๊มไหม รอยงัดใต้ฐานชัดเจนนะครับ พี่จะเอาตำหนิตรงไหนครับ องค์นี้ขอสองพันหกครับ และต่อไปครับ เป็นปู่ทวดอาวาเช่นะพี่ แต่องค์นี้คือน่าจะเขาเก็บแบบ ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่นะครับ พี่ดูผิวครับ แต่พระไม่ผ่านการใช้มาเลยนะ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ และพี่ดูเนื้อ พี่ดูฝุ่นนะ คราบตะกันคราบหล่อ องค์นี้ขอสองพันห้า สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าพวกพี่สนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ